ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คนนี้ผัวฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง หนุ่มอุดรถูกรางวัลที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หกห้า มีรายงานว่าภายหลังฉลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า รางวัลที่หนึ่งได้แก่ หมายเลข สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด ปรากฏว่างวดนี้มีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง รับเงินรางวัล หก ล้านบาท อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสอง หมู่เก้า บ้านดอนบาก ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี พบกับนายสุนันท์ จันทร์อำพร อายุ ห้าสิบสอง ปี และนางสำรวย จันทร์อำพร อายุ ห้าสิบเก้า ปี สองสามีภรรยาดวงเฮง ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหมายเลข สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด เป็นเศรษฐีใหม่ รับ หก ล้านบาท โดยนางสำรวย ภรรยาของนายสุนันท์ ได้หยิบกระเป๋าใส่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ที่เก็บซ่อนไว้ภายในหน้าอกมาให้ผู้สื่อข่าวดู ผู้สื่อข่าวจึงถามว่าทำไมซ่อนไว้อย่างนั้น นางสำรวยบอกว่ากลัวลอตเตอรี่หายไม่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง พร้อมกับโชว์ลอตเตอรี่หมายเลข สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า และถ่ายภาพคู่สุดหวานสลับกันหอมแก้มกับสามีหนุ่มรุ่นน้อง นายสุนันท์เปิดเผยเรื่องราวก่อนถูกรางวัลที่หนึ่งว่า ตนเองทำงานรับจ้างรายวันที่ทางหลวงชนบทที่จังหวัดอุดร ส่วนตัวชอบซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้ว ต่อมาวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ตนจึงตระเวนหาซื้อเลข ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ มาได้หนึ่งใบ เมื่อวานตนได้ยินแต่ แปดศูนย์เจ็ด แต่มั่นใจแน่นอนว่าต้องถูกรางวัลที่หนึ่งแน่ พอควักฉลากออกมาจากกระเป๋า หมายเลขฉลากของตนตรงกับรางวัลที่หนึ่ง ดีใจร้องลั่นสำนักงาน เพื่อนๆที่ทำงานก็ต่างมาร่วมแสดงความยินดีด้วย ตนไม่เคยคิดว่าจะถูกรางวัลใหญ่ขนาดนี้ เชื่อว่าเป็นผลบุญที่ทำดี ส่วนจะลาออกจากงานที่ประจำทำหรือไม่ ต้องขอคิดดูก่อน นายสุนันท์กล่าวตอนท้าย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ